ซึ่งเป็นคดีอยู่ตอนนี้
ครับผมใช่ครับ
นี่นี่นี่คือสิ่งที่ทางโลกเข้าไปยุ่งกับท่าน
ครับ
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการที่จะห้าม อ่าบวชเอ่ยพระอุปชาเอ่ยอ่าพระอุปชาเนี่ยถ้าคนมาบวชเนี่ยต้องบวชต้องสิบห้าวันขึ้นไปถ้าหนูลาสมมุติหนูเป็นผู้ชายเนี่ย
ครับ
หนูลางานได้สามวันห้าวันเจ็ดวันหนูบวชได้ไหม และสมมุติว่ามันก็ไม่ได้อ่ะลางานได้เจ็ดวัน
ครับผม ครับ
คุณต้องบวชสิบห้าวันขึ้นไปจากพระที่อยู่ยากอยู่แล้วเนี่ยที่ท่านบวชเนี่ยก็อยู่ยากลำบากอยู่แล้วแล้วจะบวชเข้ามาใหม่นี่ก็ยาก
ครับ
เพราะฉะนั้นการบอนไซพระพุทธศาสนาการบอนไซพุทธบริษัทสี่เนี่ยมันเป็นแผน
ครับ
ซึ่งซึ่งเรารู้เรารู้ทันแน่นอน
ครับ
ไอ้ลัทธิกลโกงไอ้ลัทธิที่มันไม่ซื่อตรงเนี่ย
ครับ
นะคะมันมันไม่สามารถที่จะเจริญหรือว่าเผยแผ่ไปได้แต่วันนี้เราออกมาปกป้องพระพุทธศาสนาออกมาปกป้องพระสงฆ์และของเรานะคะหน่วยงานของเราก็ยังมีในเรื่องของถ้าพระสงฆ์มีข้อกฎหมายใดๆที่ทางโลกเอาไปยัดให้เนี่ยเดี๋ยวทางโลกฝ่ายกฎหมายเราจะจัดการให้
ครับ ครับ
เราจะมีสำนักงานแล้วก็จะดูแลในเรื่องของข้อกฎหมายของพระสงฆ์ด้วยซึ่งจริงๆแล้วอิงก็เจอมาเยอะพอสมควรนะคะกับกับกฎหมายที่ทางโลกเข้าไปยุ่งกับท่านโดยที่ท่านไม่ได้ทราบอะไรเลยโดยที่พอท่านบอกพอท่านอธิบายนะ
ครับ
ก็บอกว่าท่านไม่ไม่งาม
ครับผมครับ
อ่าวัดไม่งามบ้างศีลไม่งามบ้าง
ครับ
อันนี้คือคุณเข้าไปพอท่านอธิบายก็จะเป็นแบบนี้คือคือโยมเนี่ยคือพวกเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ใช่ว่า จะรักษาศีลอะไร
ครับ
ท่านก็รักษาศีลของท่านอิงเห็นพระผู้ใหญ่หลายๆคนที่โดนวางยาในเรื่องของข้อกฎหมายเงินทอนวัดเอ่ยสีกาเอ่ยปลอมตัวเข้ามาเป็นพุทธศาสนิกชนมาบำเพ็ญบุญมา ตอนนี้ก็มีให้เรามาระวังคนนอกคนนอกที่มาบริจาคเงินเยอะๆโดยที่ไล่สายปลายเหตุไม่ถูกเลยลูกศิษย์ใครคือเวลาเราไปวัดเรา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 จะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่เบื้องหลังอ้าวลูกศิษย์ใครไปกราบใครมาอยู่วัดไหนเราก็จะคุยกันแบบนี้แต่ถ้าคนที่ไปบริจาคเลยและแบบผมมาบริจาคหนึ่งล้านบาทครับ
ครับ
นั่นแหละเดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาซึ่งเราก็เฝ้าระวังกันอยู่แล้วก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องได้ระมัดระวังด้วยว่าให้ดูแลวัดดูแลพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วว่าถ้าคนนอกมาหรือนอกพื้นที่มาถ้าทางไม่น่าไว้วางใจมันก็จะเป็นเหมือนกรณีที่ที่ไปแกล้งพระใช่ไหมคะที่เข้าไปกอดรัดแล้วก็ถ่ายคลิปแล้วก็เอาลงประจาน
ครับครับใช่ครับ ครับ
นี่นี่คือคือการคุกคาม
ครับ
คือเขาก็จะเอาทุกทางแหละแต่ทีนี้วันนี้อยากให้พวกเราเนี่ยได้ตื่นขึ้นมาให้รู้ว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นกับพระพุทธศาสนาศาสนาอื่นเขาไม่แคร์หรอกค่ะแต่พุทธศาสนา เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยนี้เป็นศาสนาหลักของประเทศทำไมคุณไม่กล้าประกาศเป็นศาสนาพุทธ
ครับ
เป็นศาสนาประจำประเทศทำไม
ครับ
ในเมื่อมันเคยมีอยู่แล้วคุณถอดออกไปทำไมคุณคิดอะไรอยู่คุณคิดจะทำลายชาติคุณทำลายได้แล้วชาติตอนนี้
ครับ ครับ ครับ
ทำลายชาติได้แล้วในสิบปีที่ผ่านมา
ครับ
และระยะต่อจากนี้ไปคือทำลายศาสนามันมาครึ่งทางแล้วทำลายศาสนาเนี่ยครึ่งทางแล้วค่ะ
ครับ ครับ
พระสงฆ์แปดหมื่นกว่ารูปที่ลาสิกขาออกไปมีมีเหตุผลอธิบาย
ผมผมผมก็เห็นนะครับผมก็เคยเห็นเห็นที่ว่า นะครับเมื่อครั้งแต่ก่อนนะครับเรื่องเงินทอนวัดครับช่วง ยี่สิบสามสิบ ปีหลัง
ค่ะ
นะเรื่องเงินทอนวัดนั้นก็ไม่เคยปรากฏในสื่อใน
ค่ะ
สังคมที่พวกเรารู้กัน
ค่ะ
ครับแต่เมื่อว่าช่วงไม่กี่ปีมานี้ทำไมถึงเรื่องมีถึงเรื่องเงินทอนวัดวัดต่างๆนะครับแม้แต่ ขั้นสมเด็จ
ค่ะ
นะครับ
ก็ยังโดน
อ่าก็ยัง โดน
<laughs> ยังเจอประเด็นนี้
นะครับยังเจอเรื่องเงินทอนวัดนะครับอันนี้นี้ผมว่านะครับเป็นเรื่องใหญ่อีกเช่นหนึ่งนะครับที่เมื่อครั้ง
ค่ะ
ยี่สิบสาม ปีก่อน สามสิบ ปีก่อนหรือว่าตั้งแต่ย้อนหลังนั้นไม่เคยมีประเด็นนี้ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
แต่เมื่อครั้งพอมาเปลี่ยนฤดูกาลของการปกครอง ประเทศไทยนี้นะครับ
ค่ะ
ใครเป็นผู้ใหญ่ก็พิจารณาดูกันเอง
ค่ะ ค่ะแล้วแล้วตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะคะว่าสำนักพุทธนะคะขึ้นตรงต่อสำนักนายกรัฐมนตรี
ครับ
สมมุติว่าหนูเป็นอิสลามเป็นนายกเนี่ยถามว่าหนูจะสนับสนุนกิจกรรมกิจการของพุทธศาสนาไหมไม่
ครับผม
แล้วลักษณะการออกพรบออกกฎหมายต่างๆมาเนี่ย ไม่ได้เอื้อไม่ไม่ได้เอื้อต่อศาสนาพุทธเลยมาควบคุมมาบอนไซมาตัดตอน
ครับ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่เราตามทางท่านมาเนี่ยเราไม่ยอมเราบอกเลยว่าชาวพุทธตื่นตัวในทุกๆมิติ
ครับ
มิติทางกฎหมายก็ว่ากันมามิติทางมวลชนก็ว่ากันมามิติทางสังคมว่ากันมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ครับ
ก่อนที่คุณจะมาสร้างอะไรที่เราเห็น